โฉมหน้านางเอกที่ทำให้ใบเฟิร์นพิมพ์ชนกขอยอมแพ้ไม่กล้าสู้ด้วย อีกหนึ่งนางเอกสาวไซส์มินิที่มีแต่คนรักเสมอสำหรับแพตตี้อังสุมาริน เราจะเห็นความเคลื่อนไหวภาพสวยๆของเธอผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว ล่าสุดสาวแพตตี้ได้ออกมาโพสต์ภาพตัวเองลงอินสตาแกรม มาในลุคสาวหวานชุดเดรสสีขาวท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับ แห่กดไลค์และคอมเมนต์ชมความสวยความน่ารัก แม้กระทั่งใบเฟิร์นพิมพ์ชนกหรือวิเศษไพบูลย์ยังอดใจไม่ไหว มากดไลค์และคอมเมนต์ชมว่ายอมเลยละจ้า